สวัสดีครับ ช่างเมย์ไฮโลครับผม วันนี้มีกะลาจอครับผมเห็นไหมครับ งานเนียนๆแบบนี้เลยครับ ลูกค้าสั่งทำครับผม ก็ลูกค้าฝากสั่งให้ทำฝั่งนี้ เขาเล่นฝั่งนี้กันครับผม ก็ทำให้ไม่มีปัญหาครับผมเนี่ย กะลาจอครับผมเห็นไหม งานเนียนๆเลยครับ นะครับ เอาให้ดูนานๆได้เลย นะครับ ไม่มีตำหนินะครับผมสวยๆเลย ปุ๊บแบบกดรีโมทดูนะครับผมอ่าเนี่ย กดรีโมทปุ๊บเห็นไหมครับ หกดำสองขาวเห็นไหมครับอ่ามีแปดเม็ดนะครับอ่า หกดำสองขาวเห็นไหมครับอ่า สมมติเอาสามขาว ปุ๊บ นะครับ กดรีโมทนะครับ เห็นไหมครับ อ่า สีดำสีขาวเห็นไหมครับอ่า สีดำสีขาวครับผม นะครับงานก็เนียนๆแบบนี้เลยแบบกดรีโมทดูครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ได้ครับผมหรือใครอยากสั่งทำแบบไหนแต่อันนี้ลูกค้าสั่งทำเป็นพิเศษนะครับจัดให้สวยๆไปเลยครับนะครับทำเพิ่งเสร็จ ค่ำค่ำพอดีครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ครับศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ใครก็อยากไปติดตาม Facebook ก็ตรงนี้เลยครับ ไฮโลช่างเมย์เพจใหม่พิมพ์ตามนี้เลย ตัวนี้ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ สี่ ใส่ตรงค้นหาด้วย ไอ ดี ครับผม ก็จะได้หนึ่งชุดก็จะได้ ได้กะลาแล้วก็ได้จอ ได้รีโมทกดดูอีกหนึ่งหนึ่ง